สวัสดียามเช้าตรู่นะฮะก็เมื่อคืนรถด่วนห้าหนึ่งก็ไม่ได้งดวิ่งนะครับก็ตอนนี้ทางเปิด เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงท่าแคที่รถตกรางนะครับตอนนี้ก็เปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เมื่อคืนถือว่าด่วนห้าหนึ่งก็ผ่านมาได้โอเคมาแล้วครับสองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงอ่าเพราะว่าทางเปิดแล้วสามารถเรียกชื่อนี้ได้ จี เอ เหมือนเดิมฮะ ก็คือ จี เอ ที่ทำเมื่อวานนั่นแหละ สี่ห้าหกศูนย์ อ๋อ
ผู้โดยสารเจ้าค่ะที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
นี่คือในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งสองนะครับ ตะพานหินกรุงเทพ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากรถ
สามารถเรียกชื่อนี้ได้เต็มปากแล้ว
ผู้โดยสารสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
ขวัญใจนะครับขวัญใจคนชุมแสงนะครับ
จากรถไฟที่ใช้ชั้นหนึ่งไปมีขบวนที่ธรรมดาข้างนอกขบวนที่สองหนึ่งสอง
เพราะว่าคนจะขึ้นเยอะมาก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารที่พร้อมแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ตะพานหินกรุงเทพนะครับ โอเค ส่วนรางสองนะครับเป็นในส่วนของด่วนดำ หกสามสาม นู่นนะครับ ช้าอยู่ที่เก้านาที รางสองก็เป็นหกสามสามนะครับด่วนดำ ก็ตอนนี้ ก็ตอนนี้นะครับทางรถไฟเนี่ยที่ปิดตรงไอ้
จากรถที่มอบแล้วสถานีชุมแสงจะเดินรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
สถานีท่าแคที่รถตกรางเนี่ย ตอนนี้ก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
คลองกด ทับจิกบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เออ เมื่อคืนก็ขบวนเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดสามขบวนนี้ถูกงดไปนะครับ เดี๋ยวบอกนะว่าล่าช้าเก้าหรือสิบนาทีกันแน่ โอเค ไปนะฮะรถเที่ยวแรกของวันสองหนึ่งสองตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนั่นเอง สุดยอดครับผมอ๋อ